ก็ยอมรับว่าน้อยใจด้วยนะคะจากกรณีที่ป้าแมวดาวพระศุกร์ได้ออกมาเตือนดาราสาวที่ชอบประกาศออกสื่อว่าให้ความช่วยเหลือแล้วก็จะขอดูแลตลอดชีวิตแต่ความจริงเนี่ยไม่เคยให้เงินสักบาทนะคะทั้งนี้ป้าแมวเนี่ยยังขอให้เลิกเอาชื่อของป้าแมวไปแอบอ้างเพื่อสร้างภาพเป็นแม่พระหลังจากนั้นค่ะทางเพจดังนะคะก็ได้มีคำใบ้ออกมาก็คือยจรนมนจนะคะ
โอ้โฮ
ซึ่งชาวเน็ตเนี่ยก็ได้โยงไปที่ดาราสาวพี่ยุ้ย จีรนันท์มโนแจ่มค่ะและทางด้านพี่ยุ้ยเองนะคะก็ได้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้บอกว่าเธอเนี่ยไม่เคยไปพูดนะว่าจะช่วยเหลือป้าแมวตลอดชีวิตแล้วก็ไม่เคยอ้างชื่อป้าแมวเพื่อเอาหน้าหรือว่าทำให้ตนเองโด่งดังถ้าหากว่าใครมีหลักฐานว่าตนเองเคยพูดที่ไหนก็เอามาโชว์ได้เลยซึ่งสิ่งที่ตัวเองได้เคยช่วยเหลือเนี่ยก็มีแค่การนำภาพของป้าแมวแล้วก็เลขบัญชีมาลงในช่องทางสื่อของตนเองเพื่อให้แฟนคลับของป้าแมวได้เห็นแล้วก็อยากจะเข้าไปช่วยเหลือก็เพียงแค่นั้นไม่ได้อยากโด่งดังอะไรค่ะ และที่ออกมาในวันนี้นะคะก็เพื่อเป็นการปกป้องตัวเองจากที่หลายๆคนได้เข้ามาต่อว่าบอกว่าผิดหวังในตัวเธอและหากการกระทำของเธอที่ภาพใน IG วันนั้นทำให้ทุกคนเนี่ยผิดหวังเธอเองก็ขอโทษทุกคนรวมถึงขอโทษป้าแมวด้วยที่ถือวิสาสะนำรูปป้าแมวมาลงในช่องทางสื่อของตนเองสุดท้ายนะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจว่าเธอไม่เคยอ้างชื่อป้าแมวเพื่อเอาหน้าหรือให้ตัวเองมีชื่อเสียงโด่งดังแต่อย่างใดค่ะ ซึ่งคอมเมนต์ในประเด็นนี้นะคะก็ได้มีการ คอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันมากมายทีนี้เสียงมันแตกออกเป็น2ฝั่งอ่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าฝั่งหนึ่งเนี่ยบอกว่าป้าเขาแค่เล่าตอนที่เขาป่วยแล้วก็ไม่มีงานเข้ามาเลยหนักสุดเนี่ยน่าจะเป็นช่วงโควิดไม่ใช่ช่วงนี้อ่านข่าวแค่3ตัวแต่กลับไปด่าป้าเขาอีกอย่างป้าเขาไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลยนะ มันต้องมองทั้งสองฝ่ายแต่สิ่งที่ป้าพูดเนี่ยเขาก็ไม่ได้เรียกร้องแต่แกกำลังบอกว่าคนที่ไม่ได้ช่วยเหลือจริงๆอย่าแอบอ้างก็แค่นั้นค่ะอันนี้ก็เป็น2ข้อความนะคะส่วนอีกฝั่งค่ะก็ได้ออกความคิดเห็นบอกว่าเชื่อว่ายุ้ยเนี่ยเป็นเด็กดีมาตลอดคงไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นอย่างแน่นอนส่วนบทสรุปเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะคะก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ
วันนี้ยุ้ยแค่อยากมา เคลียร์ในเรื่องของตัวยุ้ยยุ้ยอยากให้เรื่องมันจบแล้วไม่อยากให้คน ไปเข้าใจอะไรหลายๆอย่างผิด แค่นี้จริงๆค่ะไม่มีอะไรนอกเหนือจากนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจนะคะ และหลายๆคนรวมถึงป้าแมวด้วยยุ้ยขอโทษตรงนี้นะคะถ้าการที่ยุ้ยเอารูปมาลงแล้วก็ยุ้ยไม่ได้ขออนุญาตก่อนในวันนั้นยุ้ยขอโทษด้วยค่ะ แล้วก็ยุ้ยบอกไว้นะตรงนี้นะว่ายุ้ยไม่เคยเอาไปพูดที่ไหน ไม่เคยเอาไปออกรายการไปพูดกับใคร ว่า ยุ้ยจะเลี้ยงดูหรือว่ายุ้ยจะทำแล้วยุ้ยไม่เคยทำยุ้ยไม่เคยพูดค่ะ ทุกๆวันนี้ช่วยเหลือคนหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่เราไม่เคยมาออกสื่อค่ะ เพียงแต่ว่ายุ้ยมีความสุขที่ได้ทำยุ้ยเต็มใจที่ได้ทำ แค่นี้รู้สึกว่ามันโอเคแล้วแต่ถ้าการกระทำของยุ้ยทำให้หลายๆคนผิดหวังยุ้ยขอโทษด้วยวันนี้ยุ้ยแค่อยากมา
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ